let's get to it Lola. no smoke without fire blaze trail let's get to it ashes to ashes I'm on my no way. smoke without fire let's get to it Crashes. almost there so a trail <laughs> obliged heading back oh <laughs> mm-hmm pyromancer oh oh with the Predator predator kill got that กูค่อนชอบเกาะชัดที่มันไล่เฮ้ยเ<ๆ>ราเพื่อนตีเกาะแตกเหีนเน้ยเฮ้ยกูดโดโน trail. No smoke without fire. Let's get to it. Pyromancer bottled invisibility. Pyromancer activated invisibility. What here is that to it. Trail Make Souls day by warlight predator killed which slayer let's get to it Blazer Trail Your tower is taking damage the fire guides me. No smoke without fire. Let's get to it. The fire guides me. You've destroyed an enemy tower. An enemy tower. Killed. killed. Drunken Master. Myrmidon killed. No Let's get to it. What are you up? There is a trail killed. Let's turn up the heat. It's warming up. Ashes to ashes. Let's get to it. I'm cake. Okay. Witch Slayer. Blaze a trail. The fire guides me. At your service. Ashes to ashes. Blaze a trail. Let's get to it. I'm on my way. Ashes to ashes. Pyromancer bottled haste. No smoke without fire. Pyromancer activated haste. You... Predator killed. Drunken Master. Laser Trail. No smoke without fire. <shit> Ow! <noise> oh, or... Ashes to ashes. <sniffs> oh man, nigga, what makinah? ช็อตกูกำลังกอบโกยได้กูต้องรีบกอบโกย ข้าเองโอ้ยมันจะยึกยากดิข้าที่สีมันอยู่ ถ้ายืนตีมันอยู่กูหลุดไปถามอ้คคีเดียวกูตายอะไรวะมมึงงาต้หัวเนยมาเออใช่ต้องลงด้วยมันมาใหม่ดแลฮึมอ้าวมีอีกหรือสิบวิเลยเดี๋ยวเอาคืนให้เลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันจะเอาคืนกูละ Let's get to it. Ashes to Ashes. a Trail. The fire guides me. Oblige Ashes to Ashes. Hitting oh. <coughs> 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 ไม่ไม่ถือดัดว่าพี่เด้เล่งเสียงมากครับฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับนะไอเติไมงจ่ายตังค์กูอยางวะจ่ายแล้วไอเฮียแตงไม่จ่ายตังค์กูนี่หวะไอ้ถามด้วยหนึหน่งคนมาถึง,ถงทวงเลย มึงไม่ส่งอะไรสักอย่างหนึ่งมาไม่รู้คืออะไรเหมือนกันมึงทวงนี้แบบรอบนู้นเออคุณสมบัติปะคนละสามพันนะมึงซื้อตั๋วครข้างบนแน่เลยนี่ยมันวินวอล์กหมดเลยนะเจมอะไรเหมือนนะไม่มีเงินแล้วเนี่ยก่อนเนี่ยเกินไป ไอเสดผมจ่ายค่าที่พักไอโดนไปแล้วไอ,ไอมีมีย่งเออโดนแล้วเหมือนกับป่ะเฮ้ยนี่ก็จะลืมไปล,ไอละอ๋อแยท้ออะไรกูเพราะเราจะลืมได้ไงหลายตังค์สงสารเนี่ยมันโดนค่าปรับชุดอะไรอีกเนาะเออมึงอะคืนหรือ,อยังมึงคืนมันได้คืนแล้ว<ๆ>ก็วันนั้นที่กูรอมึงข้างล่างกูโทรไปหามันบอกว่าฝากไปที่ฟอนนะเออแล้วมันก็กำลังเก็บของมันก็รีบมาฝั่งนู้นนี่วังแน่แน่เลย กูว่าฝั่งนู้นแหละแล้วแต่กูอ่ะพูดเลยว่ากูสามคนอ่ะไปห้องนู้นใช่ไหมไปห้องมันใช่ปะแล้วก็คืออันนี้เลยคืนเลยก็คือคืนเลยก็คือแบบกูถือกันไปแล้วใส่ถุงไปแบบชื่อใครชื่อมันเลยแต่ก็ยังใส่ถุงชื่อเดิมกลับเลยบอกฟาทิฟอนมันบอกว่ามันจะต้องเช็คเอาแล้วมันเป็นคนแบบเก็บเองด้วยแบบของพวกมึงใช่ไหมสามอันโอเคมันคืนแล้ว

ขอบคุณนะที่รับแทนกูกูเลยมีบทบาทหน่อยมันไม,ไม,ไม่มีอย่างนี้เลยคนรับตรงเลยเฮ้ย <c oughs> แต่กูแวนติแล้วมันกระจายดาเมจเลยนะ <c oughs> ไม่กูมีมคาถาฟ้าเฮ้เยแต <c oughs> กู <c oughs> มัน็จแล้วมันกระจายดาเมจเายน้องไม่กูมีคา๋ได้ด สงสัยใช้วิธีเขียนเกมนี้มาว่าทำไมเข้าเร็วจังก็อย่างนั้นกได้กันมาทวงตังครับเสโปทวงตังแล้วนะมึงมาทวงตังครับใช้อะไรบ้างนะมันมแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละน้ำมันแหละเดียวแหละ ขึ get ้นเดือนอไ,ไ,ด <laughs> ได้ไหมนี่ยได้ให้ไม่ได้ออกก็ได้เพื่อนไม่รีบปีหน้าก <c oughs> ็านะรอโบนัสออกก็ได้คอ่อยเอามาจ่าย <c oughs> ไม่มีโบนัสเลยก <c oughs> ู <c oughs> ไม่มีโบนัสไม่ที่ที่ที่ทตอบก็บได้ไม่เป็นไงนะบเบลเลียงเพิ่งเข้าไอ้เหี้ยถ้าเกิดเบลเลียงไม่เข้าก็จะทวงเลยของกูยังไ,ไ,ไม่เข้าเ <c oughs> <c oughs> ออ <c oughs> รอ,อบเบลเลียง <c oughs> กูเข้าก่อนนะเดี๋ยวโอ้ยทามอยากไปกินโบนัสป่ะ นวอเฮ้ยไม่หนวโบนัสป็นย่างเหรอใช่โบนัสไอเดะกูโดนมาดแมแล้วปับไอ้ทามอยากเล่นเชสเทเลตกับไอ้อะไรนะพิมเลตแบล็กสมิธปะพิมเลตสมิธใช่หรอดูโอ้ดูโอ้ปะได้แบ็กมิคูณดึมดืมดมดจะโดนต่อยตุ๊บตอตุ๊บ หายไปเลยบอกแล้วมันมันจะท้อนคนข้างเคียงด้วยนะไม่มีสิทธิเ์เฉดฉายต่อไปอุย้ยแม่งกดชิบหายแล้วไม่นะปอมติกู าัจะตยเราไม่ไปไม่ไปขีบม uh ันเหรอทำมาเล่นฮอนดิอันนี้ได้ขี่ลายอย่างเลยเออขี่อะไรบ้างขี่แบพิสเลไม่เคยยิงเลยนะหรือว่ากูไม่โดนลีเจนดิอ่ะห้าวิเกมเกมพุงนี่คือใคร เออคนที่เจอในเกมมั้งมันม้นมนแถวอะ <c oughs> แถ้าอยู่ข้าไปตายจบเหรอไอ้ยมันจะตายได้ไงอะตายไปจ,จบเอา้ากระโดดแค่นั้นกิ่งๆไม่ตามด้วยโอ้ <c oughs>

โอ้ร oh, ุนล่างมา้งนะบ้าแอนตีให้ทิ้งก่อนปะมีแอนตีด้วยเอ๊ที่ไม่หมดฟ้าเลยอะ่ะกูการมึงให้ทิ้ง <c oughs> วิ่งเข้ามา ังโดนตีตายเฮ้ยอะไรอะตัวอะไรวินวอลมากูเ <peach> ห <pragmatic> ็นนะตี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 นี่เตี้ยวนี่เลี้วนี่เลีวนี่เลีวนี่เลียวนี่เรียวนี่เลียวนี่เลี้ยมีมีมันหลงอยู่มันหาฝั่งนู้นอ่นมีคนมีคนโดน อาไอ้สัตว์วับไม่รู้ก pues ูฉ <execut or> ีดนะโดนมากูฉีดนะอะไรไม่รู้หนูไม่ออกตายแน่ <nationwide> จบจบจบนี้ดึงเวลาทำไมเนี่ยใช่นะลูนกูรออยู่เพื่อนจบกตนรีบจบเลยเพื่อนจะเด็กตีไม่ได้จิมเราไหวเหรอ ฮ้ยกลัวเย่ะถ้ามึงแทงอ่อเพื่นสบกูดีเจนตายนะมีสิทธิ์น่ะ,นะแค่พี่เดมาทุกอย่างก็เปลี่ยน น้องแมสว่ะโนแมสกดบินวอล์กลงมาตรงแงยเจมตะโกนเลยนะไฟไหม้ให้ตะโกนไฟไหม้น้องตะโกนไม่หรือยังไม่หรือยังเนี่ยถ้าโดนต้องตะโกนนะไม่โดนไม่เป็นไรเพราะใครเป็นทังไงเราอยู่นะ ไม่มีนะเอ้าแล้วไม่กูเก็บเกินแว่ยเพื่อนกูเนาะใครทำร้ายเพื่อนกูไอชิบหายตีเสร็จแล้วชอบยืนดูของอ่ะไอพวกนี้ใส่ไปดิ ติเสร็จแล้วคิด่ะเก็บอะไรดีนะมันวอดปะโอ๊ยกูตายมึงตายก่อนกู วินวอล์กไอ้เสกูติดเฮ้ยมึงจะฆ่าเพื่อนกูได้ยังไงไม่หลบมาเออมันบูตเป็นแมอืมอืมสามหมื่นเดียวเราจะเอามันได้ไหมเนี่ยบ้า อันละสามหมื่นสี่หมื่นเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนมึงโดนอยู่เรียบร้อยเรียบร้อย จะจบแล้วมันไม่มีปลายนี่จะไปเอาชัวร์นี่ก็ชัวร์แล้วนะนี่ชนะแน่ๆแล้วล่ะมันไม่คงไม่พลิกหรอกนั่นแปลว่ามันจะมากัน์ดคลิป <c oughs> ยังไม่ทันดิ